ลองนึกภาพตามกันดูนะครับอยุธยาสมัยก่อนนู้นเลยนะฮะ ประมาณปี 2499 2500
ค่ะ
ภาพที่เห็นเนี่ยจะไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวที่แบบสว่างไสวคึกคักเหมือนทุกวันนี้เลยนะ
นึกออกเลยค่ะ คงจะวังเวงน่าดู
ใช่ครับ พอตกกลางคืนนี่คือเงียบสนิท มีแต่ซากเจดีย์ซากวัดเก่าๆ ตั้งทำมึนอยู่กลางความมืด บรรยากาศมันจะขนลุกนิดๆ
อืม
และท่ามกลางความเงียบนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของคดีปล้นครั้งประวัติศาสตร์ที่วัดราชบูรณะ ซึ่งมันเป็นมากกว่าแค่เรื่องโจรปล้นสมบัติธรรมดา แต่กลายเป็นต้นกำเนิดของตำนานอาถรรพ์ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ที่เราได้ยินกันมาจนถึงทุกวันนี้เลย
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้น่าทึ่งมากตรงที่มันเป็นส่วนผสมที่แบบลงตัวมากๆ ระหว่างข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ ที่มีบันทึกการจับกุมอะไรชัดเจน
ครับ
กับอีกด้านหนึ่งก็คือความเชื่อเรื่องลี้ลับที่ฝังรากลึกในสังคมไทยมานานมาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเส้นแบ่งระหว่างความจริงกับตำนานในเรื่องนี้ มันอยู่ตรงไหนกันแน่
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลย คือเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันเริ่มจากกลุ่มโจรในพื้นที่กลุ่มหนึ่ง ที่ได้ยินเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่า ใต้พระปรางประธานของวัดราชบูรณะ น่าจะมีกรุสมบัติซ่อนอยู่
ซึ่งตรงนี้ต้องขยายความนิดนึงนะคะว่าทำไมต้องเป็นวัดราชบูรณะ
ครับ ทำไมครับ
คือต้องเข้าใจว่าวัดนี้ไม่ใช่แค่วัดธรรมดาทั่วไป แต่เป็นวัดหลวงที่สร้างโดยกษัตริย์โดยตรงเลย ก็คือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองหรือที่เราเรียกกันว่าเจ้าสามพระยานะคะ
อ๋อ เจ้าสามพระยา
ท่านสร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้พี่ชายสองคน ก็คือเจ้าอ้ายพระยา กับเจ้ายี่พระยา ที่สิ้นพระชนจากการรบกันเองเพื่อแย่งบัลลังก์
โอ้โห แค่ประวัติการสร้างวัดก็ดราม่าแล้วนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ พอสเกลมันเป็นวัดของกษัตริย์แบบนี้ ความคิดที่ว่า เอ๊ะ ข้างหน้าอาจจะมีสมบัติของหลวงซ่อนอยู่ มันก็เลยฟังดูมีเหตุผลขึ้นมาทันทีเลย
คือไม่ใช่ว่าพวกโจรเดามั่ว
ไม่ใช่เลยค่ะ มันเป็นการปล้นที่มีข้อมูลมาระดับหนึ่งเลยนะ
มันก็เริ่มปฏิบัติการเลย
อือหือ
พวกเขาอาศัยเสียงฝนที่ดัง ๆ เนี่ยแหละครับ กลบเสียงที่ตัวเองกำลังทำอยู่ แล้วก็แอบปีนขึ้นไปบนองค์พระปรางประธาน เริ่มลงมือขุดเจาะพื้นห้องเรือนธาตุในแนวดิ่งลงไป
ซึ่งตรงนี้ก็น่าทึ่งนะ การขุดเจาะในลักษณะนี้มันบอกอะไรเราหลายอย่าง 1 คือต้องวางแผนมาอย่างดี 2 คือต้องมีความรู้เรื่องสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาพอตัวเลยนะ ว่าจะต้องเจาะตรงไหนถึงจะเจอกรุ
ใช่เลย ไม่ใช่การสุ่มสี่สุ่มห้าทุบไปเรื่อยๆ
ถูกต้องค่ะ
เหมือนมีพิมพ์เขียวอยู่ในหัวเลย พวกเขาขุดลึกลงไปเรื่อยๆ ครับ ผ่านชั้นอิฐชั้นปูนที่แข็งมาก จนในที่สุด ผนังห้องกรุชั้นล่างสุดก็ถูกเจาะทะลุเป็นช่องเล็กๆ
ค่ะ
และเขาก็เอาไฟฉายกระบอกเก่าๆส่องเข้าไปในความมืด แล้วสิ่งที่สะท้อนกลับมา ทำเอาทุกคนแทบหยุดหายใจเลย
แสงสีทองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันคือแสงสีทองอารามที่สว่างวาบไปทั่วทั้งห้อง เหมือนกับ เปิดประตูไปเจอเมืองลับแลเลย
นึกภาพตามแล้วยังขนลุกเลยนะ สมบัติที่ถูกผนึกอยู่ใต้ดินมานานกว่า 500 ปี ไม่เคยมีใครเห็น กำลังจะถูกปลุกขึ้นมาด้วยน้ำมือของคนกลุ่มนี้
แล้วในนั้นมันไม่ใช่แค่ทองคำธรรมดาธรรมดานะครับ จากบันทึกคำให้การของโจรที่ถูกจับได้ทีหลังเนี่ย เขาบอกว่ามีตั้งแต่ พระแสงขันชัยศรี
เครื่องราชกุฏภัณฑ์เลยนะนั่น
ใช่ครับ ดาบทองคำของกษัตริย์เลย แล้วก็มีมงกุฎทองคำประดับอัญมณี มีแม้กระทั่งเสื้อที่ถักทอจากเส้นทองคำแล้วก็พวกเครื่องราชอุปโภคอย่างช้างม้าที่ทำจากทองคำทั้งหมด
โอ้โห
และที่เยอะที่สุดคือพระพุทธรูปทองคำองค์เล็กองค์น้อยอีกนับร้อยองค์ วางเรียงรายสงบนิ่งอยู่ในนั้น
สิ่งที่ต้องย้ำเลยก็คือสมบัติพวกนี้ไม่ใช่แค่ทองคำที่มีมูลค่าเป็นตัวเงิน แต่ว่ามันคือมรดกทางประวัติศาสตร์และศิลปะที่ประเมินค่าไม่ได้เลยจริงๆ
ครับ
แต่ละชิ้นมันบอกเล่าเรื่องราวความรุ่งเรืองของอยุธยา บอกเล่าถึงความเชื่อฝีมือช่างในยุคนั้น การที่มันหายไปมันไม่ใช่แค่เสียเงิน แต่มันคือการสูญเสียหน้าประวัติศาสตร์ไปเลย
ณวินาทีนั้นความโลภมันเข้าครอบงำทุกอย่างครับ พวกโจรเนี่ยกระโดดลงไปในกรุ โกยสมบัติใส่กระสอบปุ๋ยกันอย่างบ้าคลั่ง มือไม้สั่นไปหมด แต่ในขณะที่กำลังก้มหน้าก้มตาเก็บของกันอยู่นั่นเอง
และนี่ก็คือจุดที่ความโลภมาเจอกับบางสิ่งที่เก่าแก่กว่านั้นมาก เพราะพวกเขาไม่ได้อยู่ในห้องนั้นกันตามลำพังใช่ไหมคะ
ไม่เลยครับ จากคำให้การของโจรคนหนึ่ง เขาเล่าว่าจู่ๆบรรยากาศในกรุที่มันร้อนอบอ้าวแล้วก็อับทึบ มันกลับเย็นเยือกขึ้นมาแบบไม่มีเหตุผล
อือฮึ
ไฟฉายที่ถืออยู่ก็เริ่มติดๆดับๆเหมือนแบตจะหมด ทั้งที่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆ
ก่อนจะไปถึงตรงนั้นต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าความเชื่อเรื่องปู่โสมเฝ้าทรัพย์หรือวิญญาณที่พิทักษ์สมบัติแผ่นดินเนี่ยมันเป็นเหมือนตำนานพื้นฐานของคนไทยอยู่แล้ว
ครับ เป็นเรื่องที่ได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องเล่าที่ใช้ขู่ไม่ให้คนไปลักขโมยของเก่าของโบราณมันเป็นเหมือนกลไกป้องกันทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่งเลย
เหมือนเป็นระบบรักษาความปลอดภัยเวอร์ชันความเชื่อ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในกรุวันนั้น มันก็ตอกย้ำความเชื่อนี้ให้กลายเป็นตำนานเลยครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ
เพราะเพื่อนโจรคนหนึ่งที่อยู่ด้วยกัน จู่ๆก็เงยหน้าขึ้นมองไปที่มุมมืดของห้อง แล้วก็กรีดร้องออกมาสุดเสียงเลย
โห
ร่างกายสั่นเทา ถอยกรูดไปจนชิดผนัง พูดจาไม่เป็นภาษาเลยว่า อย่าทำกู กลัวแล้ว ท่าน ท่านมายืนมองอยู่ตรงนั้น
แล้วสิ่งที่เขาเห็นคืออะไรคะ
ตามคำบอกเล่าของเพื่อนโจรที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ เขาเห็นเป็นร่างชายร่างใหญ่ยักษ์ ผิวดำสนิทแต่งตัวเหมือนนักรบโบราณ
ค่ะ
ยืนตระหง่านถือดาบเล่มใหญ่ขวางทางออก ดวงตาสีแดงก่ำจ้องเขม็งมาที่พวกเขาเหมือนจะฉีกร่างเป็นชิ้นๆ นี่แหละครับคือภาพจำของตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่ทุกคนเคยได้ยินกัน
ไม่ว่าสิ่งที่เขาเห็นจะเป็นภาพหลอนที่เกิดจากความกลัวความกดดันใต้ดิน หรือว่าเป็นการเผชิญหน้ากับสิ่งลี้ลับจริง ๆ ก็ตาม แต่ความเชื่อนะคะ ผลลัพธ์ของมันคือการทำให้ตำนานที่เคยเป็นแค่เรื่องเล่า กลายเป็นเรื่องจริงที่น่าสะพรึงกลัวขึ้นมาทันที
ถึงจะกลัวจนขาสั่น แต่ความโลภมันก็ยังชนะอยู่ดีครับ พวกเขารีบแบกกระสอบทองคำปีนหนีตายขึ้นมาจากหลุม ทิ้งเพื่อนคนที่สติแตก ให้เพื่อนอีกคนลากขึ้นมา แล้วก็หายลับไปในความมืดของคืนนั้น
ไม่นานหลังจากนั้น ข่าวกรุแตกก็แพร่สะพัดออกไปทั่วอยุธยา จนเข้าหูกรมศิลปากรแล้วก็ตำรวจ ซึ่งตอนนั้นนำทีมสืบสวนโดยนายตำรวจมือดีอย่างพลตำรวจตรีอรรถสิทธิ์ สิทธิสุนทร
การสืบสวนตอนนั้นคงจะยากน่าดูเลยนะครับ เพราะหลักฐานในที่เกิดเหตุก็แทบไม่มี แถมของที่ถูกขโมยไปก็เป็นทองคำที่หลอมทำลายหลักฐานได้ง่ายมาก
ใช่เลยครับ แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่ากฎหมายบ้านเมือง ก็คือกฎแห่งกรรมที่เริ่มทำงานอย่างรวดเร็ว และน่าขนลุกกว่าตำรวจเสียอีก
ซึ่งตรงนี้ดิฉันว่าน่าสนใจนะ ถ้ามองในมุมอาชญาวิทยา กลุ่มโจรที่จู่ๆได้ของมีค่ามหาศาลที่ตรวจสอบที่มาไม่ได้มาไว้ในมือเนี่ย ตามสถิติแล้วมีแนวโน้มสูงมากที่จะลงเอยด้วยความรุนแรง
อ๋อ
ไม่ว่าจะการหักหลังกันเอง ความระแวง หรือการใช้เงินอย่างขาดสติ มันเป็นโศกนาฏกรรมของมนุษย์ที่คาดเดาได้อยู่แล้วครับ แก๊งนี้มันดูมีแบบแผนที่น่ากลัวเกินกว่าจะเป็นแค่เรื่องความโลภนะครับ
ยังไงคะ
เริ่มจากหัวหน้าแก๊งเลย หลังจากเอาทองไปขายได้เงินมาก้อนโต แทนที่จะได้เสวยสุข เขากลับกลายเป็นคนเสียสติ เดินถือดาบแกว่งไปมากลางตลาด ตะโกนโวยวายว่ามีคนจะมาฆ่า มีคนจะมาทวงของคืน
โอ้โห
สุดท้ายก็เสียชีวิตอย่างน่าเวทนาอยู่ข้างถนนเลยครับ
เหมือนสมบัติที่ได้มามันเผาผลาญสติปัญญาของเขาไปจนหมดสิ้นเลยนะ
ส่วนลูกสมุนคนอื่นๆ ก็ชะตากรรมไม่ต่างกันครับ หลายคนตายโหง มีทั้งที่ถูกยิงตายเพราะทะเลาะกันเรื่องแบ่งเงินไม่ลงตัว บางคนก็ขับรถไปประสบอุบัติเหตุอย่างปริศนาจนเสียชีวิต คือไม่มีใครได้ใช้เงินที่ปล้นมาอย่างมีความสุขเลยสักคน
ซึ่งนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันต่างออกไป มันไม่ใช่แค่การหักหลังกันเอง แต่ชะตากรรมที่เกิดขึ้นมันดูเจาะจง และมันเกิดขึ้นกับทุกคนที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นระบบ
ครับ
นี่คือสิ่งที่ทำให้คนเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นคำสาป
แล้วมันไม่ได้หยุดแค่ที่กลุ่มโจรด้วยสิครับ ผลกระทบมันลามไปถึงพวกร้านทองที่รับซื้อของโจรไป
อ๋อ กลุ่มที่รับของโจรไปหลอม
ใช่ครับ ทั้งย่านรังสิตและเยาวราช ซึ่งร้านพวกนี้รู้อยู่แก่ใจว่าเป็นของร้อน ก็เลยรีบเอาโบราณวัตถุล้ำค่าพวกนั้นไปหลอมทำลายหลักฐาน ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นาน ธุรกิจก็เริ่มมีปัญหา ร้านหนึ่งเกิดไฟไหม้โดยไม่ทราบสาเหตุ อีกร้านก็ล้มละลาย ครอบครัวแตกแยก หาความสงบสุขได้เลย
นี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวกลายเป็นตำนานคำสาปที่สมบูรณ์แบบ เพราะมันไม่ได้จบแค่ที่ตัวผู้กระทำผิดโดยตรง แต่ผลของมันยังขยายวงกว้างออกไปยังผู้ที่สมรู้ร่วมคิดด้วย
อืม
มันเป็นการตอกย้ำแนวคิดเรื่องกฎแห่งกรรมที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ซึ่งฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทยอย่างเหนียวแน่นเลยค่ะ
ในที่สุดทางการก็สามารถติดตามสมบัติบางส่วนกลับคืนมาได้นะครับ ซึ่งรัฐบาลก็ได้นำสมบัติล้ำค่าเหล่านั้นมาเก็บรักษา แล้วก็สร้างพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาเพื่อจัดแสดงโดยเฉพาะ นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาที่อยุธยาในปัจจุบัน
แต่เรื่องมันก็ไม่ได้จบลงแค่ตอนที่เอาสมบัติไปเก็บไว้หลังตู้กระจกใช่ไหมคะ ในทางกลับกันนั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องเล่าอาถรรพ์บทใหม่เลยด้วยซ้ำ
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาจากเจ้าหน้าที่ในพิพิธภัณฑ์เอง
ค่ะ
เรื่องเล่าจากเจ้าหน้าที่รุ่นเก่าๆนี่คือตำนานเลย เขาเล่ากันว่าช่วงแรก ๆ ที่นำสมบัติมาเก็บไว้เนี่ย มักจะได้ยินเสียงแปลกๆตอนกลางคืน เช่นเสียงดนตรีปี่พาทย์ลาตะโพน ดังแว่วมาจากห้องเก็บของ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่
โห
หรือบางทีตอนที่ยามเดินตรวจตอนดึกๆ ก็จะรู้สึกเหมือนมีคนมองมาจากตู้จัดแสดงที่ว่างเปล่า เป็นความรู้สึกที่ชวนให้ขนลุกอยู่ตลอดเวลา
และประเด็นเรื่องของเลือกเจ้าของที่ปรากฏในเรื่องเล่าตัวน่าสนใจมาก โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับพระแสงขรรค์ชัยศรี
ครับ ดาบทองคำเล่มนั้น
ใช่ค่ะ ที่ว่ากันว่าเคยมีผู้ใหญ่ผู้มีบารมีท่านหนึ่ง อยากจะขอลองจับถือดูเพื่อเป็นสิริมงคล แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นาน ท่านก็ล้มป่วยลงอย่างกระทันหัน และมีเหตุให้ต้องพ้นจากตำแหน่งหน้าที่การงานไปอย่างไม่คาดฝัน
เหมือนกับว่าของสิ่งนี้ไม่ยอมรับท่านเป็นเจ้าของ
อะไรทำนองนั้นเลยค่ะ เรื่องเล่าแบบนี้มันสะท้อนความเชื่อเรื่องบุญญาธิการได้เป็นอย่างดี ว่าของสูงของสำคัญคู่บ้านคู่เมือง มีไว้สำหรับผู้ที่มีบุญบารมีคู่ควรเท่านั้น ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถจะครอบครองหรือแตะต้องได้
อ๋อ
มันคือการเชื่อมโยงวัตถุโบราณเข้ากับเรื่องของอำนาจ ความชอบธรรม และบารมีของผู้ปกครอง ซึ่งเป็นแนวคิดที่สำคัญมากๆในสังคมไทยค่ะ
ดังนั้นเหตุการณ์กรุแตกที่วัดราชบูรณะ มันเลยเป็นทั้งคดีอาชญากรรมครั้งใหญ่ในหน้าประวัติศาสตร์ และในขณะเดียวกันก็เป็นตำนานคำสาปที่ทรงพลังที่คอยเตือนใจคนรุ่นหลังอยู่เสมอเลย
ถ้าจะให้สรุปแบบรวบยอดนะคะ เรื่องราวอาถรรพ์พวกนี้มันทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ทางวัฒนธรรมค่ะ
ผู้พิทักษ์ทางวัฒนธรรม
ใช่ค่ะ กฎหมายควบคุมการกระทำของคนได้ แต่ตำนานมันควบคุมความเชื่อและความกลัวที่อยู่ในใจคน ซึ่งบางครั้งมันอาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่าด้วยซ้ำมันทำให้คนตระหนักว่าสมบัติของชาติมันมีคุณค่าที่เหนือกว่าตัวเงิน
จริงด้วยครับ
มันมีความศักดิ์สิทธิ์ มีจิตวิญญาณสถิตอยู่
พูดอีกอย่างก็คือ ระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่ตำรวจ แต่เป็นเรื่องผีเรื่องหนึ่งที่ทรงพลังมากพอที่จะควบคุมใจคนได้
ตรงประเด็นเลยค่ะ กฎหมายควบคุมการกระทำแต่ตำนานควบคุมความเชื่อ และในกรณีนี้ความเชื่อนี้แหละค่ะ ที่เป็นเครื่องมือยับยั้งที่น่ากลัวกว่าเยอะ
น่าคิดมากครับ ทุกวันนี้สมบัติล้ำค่าจากกรุวัดราชบูรณะ ถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ มีระบบรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนาที่สุดเท่าที่เทคโนโลยีจะทำได้ แต่เคยสงสัยไหมครับว่า สิ่งที่ปกป้องสมบัติเหล่านี้อย่างแท้จริง คือกล้องวงจรปิดกับสัญญาณกันขโมย หรือคือพลังของตำนานและเรื่องเล่าอาถรรพ์ที่ยังคงถูกเล่าขานต่อกันมานานกว่าครึ่งศตวรรษ และบางทีปู่โสม อาจจะยังคงเฝ้ามองทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ เสมอ ไม่ว่าจะถูกเก็บไว้ที่ไหนก็ตาม